วันนี้นะคะพบกับรถแบรนด์หลักผู้คนไทยคันนี้เลย Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น S ปี สองพันสิบเก้า นะคะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน ต้นๆต่อเดือนนะคะสำหรับท่านไหนสนใจนะติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคันนี้เพิ่งหลุดจองด้วยนะคะพี่จ๋าใครสนใจคันนี้นะโอนจองล็อกรถเข้าบัญชีบริษัท เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะพี่คันนี้นะออปชั่นน้องๆแคมรี่เลยค่ะนะคะด้านในหน้าจอจากทางโรงงานมี navigator แอร์ออโต้ค่ะเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่เบาะหนังนะคะสีดำปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น S ปี สิบเก้า รอเจ้าของอยู่นะ ติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะวันนี้เอมมี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะพบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถสวยๆนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น S นะคะคันนี้เพิ่งหลุดจองค่ะพี่นะได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะในแคปชั่นทิ้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะทั้งลิงก์ไลน์กับตัวเบอร์โทรนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าต่างจังหวัดท่านไหนสนใจนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้านะไฟคู่หน้าเป็นไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี ค่ะนะคะไฟคู่หน้าสวยๆเลยนะคะพี่จ๋าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีคราบเหลืองคราบแตกไม่มีรอยหมองนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับท่านสนใจติดต่อนะแคปตัวป้ายทะเบียนคันนี้ทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ ติดตั้งไฟตัดหมอกให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะเดิมๆโรงงานเลยนะคะที่จ๋าประวัติเดิมๆโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาแน่นอนค่ะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะตัวเส้นสายฝากระโปรงนะคะนี่เลยนะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่กระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนหรือถอดทำสีมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะเป็นแม็กอลลอยสี two-tone สภาพสวยงามเลยนะพี่นะเป็นแม็กอลลอยสี two-tone นะคะตรงรุ่นเลยพร้อมยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นค่ะพี่จ๋าได้ยางใหม่นะคะยี่ห้อมิชลิน นะคะซุ้มล้อด้านในค่ะพี่จ๋านะสภาพสวยๆเลยนะรอยแต้มสีโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยสนิมนะคะโช้คไม่มีรอยแตกไม่มีคราบน้ำมันนะคะพี่เม็ดอาร์คแต่แต่ละจุดนะคะในซุ้มล้อด้านในสภาพสวยๆเลยไม่มีร่องรอยการชนหนัก แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระจกมองข้างค่ะสีเดิมกับตัวรถเลยนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะพี่มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง นะคะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ หกสิบสี่สิบ รอบคันเนาะคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คุณได้รถใหม่นะคะในราคาสบายๆนะคะคันนี้นะผ่อน แปดพัน ต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ยถูกๆเลยค่ะพี่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะ นี่เลยเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะเบาะเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะคะพี่ไม่มีร่องรอยแตกนะคะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยคือเบาะสภาพสวยงามมากๆค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะรู้อยู่นะเป็นรถรุ่นที่ขายดีที่สุดในบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะพี่คันนี้รุ่นนี้เนาะ หนึ่งจุดแปด เอส ค่ะคันนี้สภาพสวยแน่นอนแผ่นเพจโรงงานค่ะนะคะแล้วก็ตัวน็อตนะคะยึดขอบประตูนี่ สภาพสวยแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักกับสีกรอไม้เข้ามาแน่นอนไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะคะไม่เคยดมแก๊สค่ะพี่นะรถทุกคันของเราเป็นรถปลดระวางหน่วยงานราชการนะคะสภาพสวยเดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะ นะคะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยค่ะพี่พื้นที่กว้างๆเลยนะคะนั่งด้านหลังสบายๆช่วงล่างนิ่มๆเลยค่ะรุ่นนี้เนาะ นี่ตัวไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยค่ะพี่ โลโก้สัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด เอส นะคะโครเมียมแท้นะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ คันนี้ติดตั้งกล้องถอยจากทางโรงงานให้เรียบร้อยนะคะนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะสำหรับนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็ลึกมากๆค่ะพี่บรรจุของสัมภาระได้เยอะมากๆเดินทางไกลต่างจังหวัดสบายหายห่วงได้เลยนะคะนี่ โครงสร้างด้านในไม่มีร่องรอยการติดแก๊สแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ตัวยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะเดี๋ยวให้ดู ยางอะไหล่นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะพี่แม่แรงถุงเครื่องมือมีให้ชัดเจนเนาะนะคะซีลทางมะพร้าวนี่เลยร่องรอยซีลสวยๆเลยค่ะพี่ สภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะคะคันนี้นะตอบโจทย์สำหรับใครสนใจอยากได้รถคันแรกนะคะที่ใช้งานทนใช้งานขับขี่ดีๆคันนี้เลยค่ะพี่ นะคะน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมคะพี่น็อตยึดฝากระโปรงด้านหลังสภาพสวยมากๆนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขหรือการถอดค่ะสภาพดีสุดๆเลย นะคะนี่ รับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าเราไม่รับรถอุบัติเหตุเข้ามาขายนะของเรารถทุกคันคัดเกรดหมดค่ะพี่สำหรับท่านไหนนะคะสนใจอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับนะมาได้เลยที่มินบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะ นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยี่ห้อมิชลินทั้งสี่เส้นนะคะพี่จ๋ายางยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะ มาลองขับได้เลยนะคะ มาลองขับมาลองยื่นเอกสารที่บริษัทเราได้เลยนะคะสำหรับเบาะคนขับนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะเดิมๆโรงงานก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเนาะแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสามก้านทรงสปอร์ตค่ะนะคะมีตัว multifunction ให้ด้วย นะคะ multifunction นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน อืม นี่ค่ะ multifunction นะคะคันนี้ก็ นะฝั่งซ้ายนะคะฝั่งนี้เนาะจะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะจะ control พวกอ่า ขอโทษทีค่ะนะคะจะ control ตัวเครื่องเล่นเนาะส่วนฝั่งขวาจะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะพี่นะคะหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะคะพี่เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันกิโลนะจ๊ะ คันนี้มีตัว paddle shift เกียร์มือให้เรียบร้อยค่ะพี่จ๋านะ paddle shift เกียร์มือสำหรับตัวคันนี้นะคะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นหน้าจอจากทางโรงงานค่ะพี่มีตัว Navigator ระบบนำทางแม่นยำให้เรียบร้อยนะคะแอร์ระบบออโต้ค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะแก้วน้ำนะคะที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง ที่พักแขนที่เก็บสัมภาระจุกจิกเนาะตรงนี้ คือคันนี้สวยงามนะพี่นะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สำหรับรุ่นนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด เอส นะคะปี สิบเก้า รถมือเดียวห้างป้ายแดงไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลนะผ่อน แปดพัน เท่านั้นสำหรับท่านไหนสนใจรีบเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆเลยค่ะพี่ เนาะกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะนะคะระบบ นี่แล้วก็ตัวปุ่ม Push Start สวยๆเลย นะคะสำหรับตัวกระจกทั้งสี่บานปรับระบบไฟฟ้านะคะคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ central lock ค่ะพี่นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์ของ Dual วี วี ที ไอ นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของรุ่น Altis โฉมนี้นะคะพี่สภาพห้องเครื่องคือภายในสวยงามค่ะเครื่องไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันนะคะเครื่องไม่สั่นไม่ดังเนาะห้องเครื่องไม่เคยถูกผ่านะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงหมดเลยห้องเครื่องด้านในไม่มีร่องรอยสนิมนะคะพี่นะเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมจากทางโรงงานค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้เราให้ดูตัวโครงสร้างอื่นกันบ้างดีกว่านะคะน็อตเบ้าโช้คนี่เลยน็อตเบ้าโช้คไม่เคยขยับ นะคะน็อตฝากระโปรงด้านในเห็นไหมคะพี่นี่สภาพสวยเลยนะคะน็อตฝากระโปรง นะคะดูตัวคานหน้าค่ะนะคะคานหน้าคือสภาพสวยมากๆไม่มีร่องรอยการชนหนักถึงตัวด้านหน้าแน่นอนไม่มีร่องรอยการชนหนักถึงตัวโครงสร้างหลักของทางตัวรถแน่นอนค่ะพี่บอกเลยนะคะว่าซื้อรถกับทางเพชรยนต์เรานะคะเราค่อนข้างรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดนะไม่มีการชนหนักเข้ามาค่ะพี่นะไว้ใจเรานะคะพี่จ๋าซื้อรถกับเราลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอนค่ะ นะคะ อืม โครงสร้างเดิมสวยโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่หลุดลุ่ยนะคะ ไม่มีเชื้อราเนาะแล้วก็สติ๊กเกอร์ตามอกจากโรงงานข้อควรระวังต่างๆ พวกนี้มีให้ครบชัดเจนหมดค่ะพี่ แล้วก็ร่องรอยเม็ดอาร์คนะคะ รอยปั๊มน็อตพวกนี้ต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิม สวยๆเลยค่ะพี่จ๋าแล้วก็อ่าของเหลวดูแลให้ใหม่หมดนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้ลูกใหม่ค่ะพี่วันรับรถน้ำหนึ่งใหม่เลยนะคะ นี่ฟังเสียงเครื่องค่ะพัดลมด้านในทำงานนะคะ ห้องเครื่องคือนิ่งๆเลย เสียงสายพานลมวิ่งก็คือนิ่งๆเลยค่ะพี่นะคะ ขอบคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะ สนใจตัว Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถ Toyota Altis รุ่น S สีบรอนซ์เงินนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโล ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะสำหรับท่านที่สนใจรีบติดต่อโทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะพี่จ๋าเบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะ นะหรือจะเข้ามาชมรถนะคะมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะมาพบเจอเอมมี่ได้เลยนะ มาลองขับ มาลองยื่นจัดไฟแนนซ์นะคะมาลองดูเอกสารได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะสองชั่วโมงอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะพี่นะคะก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะเอมมี่เอาอะไรมาให้ดูกันนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ